ผู้อำนวยการ สโมสรอุดรธานีเอฟซีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสราวุธเพชรพนมพร ท่านวรภาค เพชรพนมพร ท่านผู้จัดการทีม ท่านวัชรพลขาวคำ และ คุณอรพินอินทบริกุลรองประธาน สโมสรอุดรเอฟซี จากท่านประธานจัดงานนะครับที่กล่าวรายงานมานั้น ผมเองและก็สโมสรอุดรเอฟซีก็รู้สึกว่า ท่านได้จัดงาน อย่างพร้อมเพรียงนะครับมี สโมสรมีกลุ่ม นะครับสีทั้งหลายแหล่เนี่ยทั้งเจ็ด ทีมนะครับที่เข้ามาแข่งขันแล้วก็มีกีฬาพื้นบ้านนะครับที่เข้ามาแข่งขันกันนั่นย่อมแสดงว่าท่านเป็นปึกเป็นแผ่นนะครับที่ได้ร่วมกันจัดงานในวันนี้ เท่าที่ผมจำได้ผมมารับ เป็นประธานสโมสรอุดรเอฟซีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อปีที่แล้วผมก็ได้มาร่วมงานนะครับและปีนี้นะครับ ทางทีมผู้บริหารของสโมสรอุดรเอฟซีก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ ในการจัดการแข่งขันก็ถือว่าเป็นการร่วมสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเลยกันนะครับการกีฬานั้นนะครับก็ถือว่ามีมีรู้แพ้รู้ชนะมีการให้อภัยกันนะครับและก็ ยังไงก็ตามนะครับความสำเร็จในครั้งนี้นะครับไม่ใช่เป็นคนใดหรือไม่ได้กลุ่มสีใดทั้งสิ้นหรือว่า ท่านเองนะครับท่านเองท่านก็ได้ร่วมกันนะครับเป็นปึกเป็นแผ่นกัน ก็คิดว่าก็ขออยากจะให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ส่วน สโมสรอุดรเอฟซีนั้นนะครับตอนนี้ก็เราถือว่าเราได้ปรับทีม ปรับทีมนักฟุตบอลแล้วก็ได้จัดทีมเลือกสตาฟโค้ชอะไรพวกนี้ตอนนี้ของเรานะครับได้ไปฝึก ซ้อมกันอยู่ที่มวกเหล็กนะครับ ในการฝึกซ้อมกันนั้นเราก็ได้ทีมของจังหวัดตากนะครับที่ได้มาลอง เตะกันเราดูเลยดูนะครับก็ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จเราก็ชนะจังหวัดตากนะครับหนึ่งศูนย์ แล้วก็ทีมท่าเรือเราไปชนะอยู่สองศูนย์เพราะฉะนั้นยังอยู่อีกหลายทีมนะครับที่ เราจะได้แข่งขันกันต่อไปเพื่อได้ฝึกซ้อมกันแต่ส่วนนักฟุตบอลนั้นนะครับของไทยนั้นเราพร้อมแล้วยังเหลือตัวต่างชาตินะครับส่วนรายละเอียดนั้นผมอยากจะให้ผู้อำนวยการทีมท่านสรวุฒิเพชรพนมพรนะครับได้กล่าวให้ พี่น้องของเราได้ทราบส่วนรายละเอียดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทีมสโมสรอุดรเอฟซีปีนี้นะครับเราตั้งใจเต็มที่ นะครับ ที่ เราจะขึ้น สู่ลีกที่สูงขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ก็อยากจะกราบเรียนว่ามันก็มีปัญหาต่างๆจากสมาคมกีฬาซึ่งเราก็ได้แจ้งให้สมาคมกีฬาทราบแล้วถึงจุดแต่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ลงไปสู่มวลชนบ้างอะไรบ้างอยากจะให้สมาคมกีฬาเขาได้รับทราบบ้างว่าเราต้องการอะไรและสมาคมกีฬา นะครับที่ได้จัดเลิก บางจังหวัดไม่มีลีกกับ